ไม่อยากพลาดสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสอย่าลืมเช็ค 3 จุดที่สำคัญตามนี้นะครับ จุดที่ 1 แอปเป๋าตังจะต้องพร้อมใช้งานนะครับ เมื่อเราเข้าแอปมาแล้วนะครับ ถ้าเรากดโปรไฟล์ ตรงนี้นะครับจะต้องเป็นชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ และข้างล่างนี้จะต้องติ๊กถูกว่าเรายืนยันตัวตนแล้ว ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าจุดที่ 1 เราผ่านแล้วนะครับ ต่อมาเรามาเช็คจุดที่ 2 กันต่อเลยครับ 2 นะครับในส่วนของ G Wallet เราจะต้องสมัคร G Wallet ให้เรียบร้อย ถ้าเรากดเข้า G Wallet มันจะมีข้อมูลชื่อกับนามสกุลเราขึ้นแบบนี้ ก็ถือว่าจุดที่ 2 เราผ่านแล้วนะครับ ต่อมาก็จุดที่ 3 นะครับ แอปเป๋าตังในโทรศัพท์ของเราจะต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุด ให้เพื่อนๆนะครับ ลองกดเข้าไปเช็คใน Play Store ดูได้นะครับ ก็ค้นหาแอปเป๋าตังและมาเช็คดูนะครับว่าแอปเป๋าตังของเรามันขึ้นเป็นเปิดไหม หรือว่าถ้าขึ้นเป็นอัปเดต ก็ให้เรากดอัปเดตให้แอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ มันขึ้นเป็นเปิดแบบนี้แล้วนะครับ ก็แปลว่าจุดที่ 3 นะครับของเราผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ